ต้องเจอเพื่อน เพื่อนผมบอกว่าจะต้องหาวัดระฆังให้เจอ ผมขออวยพรให้เพื่อนโชคดี ได้เจอวัดระฆังเนี่ย ให้เพื่อนไปคัดกรองไปพิจารณาไปคัด เนี่ย ในการหาพระสมเด็จวัดระฆังแล้ว เนื้อ เพื่อนดูพิมพ์ก่อน เนี่ยพิมพ์ต้องให้ถูกทั้ง5พิมพ์อะ แล้วก็เพื่อนดูเนื้อวัดระฆังนะ ดูเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยดูเนื้อให้ ดูเนื้อแล้วดูการตัดขอบสมัยยุคโบราณนะ เนี่ยการตัดขอบสมัยยุคโบราณเนี่ยเพื่อนดูขอบแล้วเพื่อนดูธรรมชาติ ริ้วร่องรอย เนี่ยที่ผมบอกว่าต้องเต็มล้านนะ เนี่ย ริ้วร่องรอย13ประการในที่ท่านบรมครู ท่านได้สอนไปแล้วเนี่ยให้มี ริ้วร่องรอย13ประการนะ รอยปูตายนอนต้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ริ้วระแหง ด้านหลังคล้ายๆผืนนาหน้าแล้ง เนี่ยเหมือนรากใบผักชี รูพุนหลุมโพรง เนี่ยมีที่วัดระฆังที่เดียวเท่านั้นเองเพื่อนเนี่ย วัดอื่นไม่มีอย่างเด็ดขาด เนี่ย แล้วก็ให้เพื่อนดูเนื้อวัดระฆังนะเพื่อน ดูเนื้อวัดระฆังเนี่ยเพื่อน หนึกนุ่มนวลฉ่ำ มองดูคล้ายๆมีชีวิต อย่างน่าอัศจรรย์เป็นที่สุด ในพระสมเด็จวัดระฆัง เพื่อนจงดูเถอะ อัศจรรย์เป็นที่สุดเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เป็นการแยกเสร็จเด็ดขาด เนี่ยเพื่อนผมบอกว่าจะไปหาให้เจอขอให้เพื่อนโชคดี หาให้เจอเพื่อน เจอก่อนได้ก่อนเนี่ย แต่เพื่อนอย่าไปหลงจ่ายตังค์แล้วเพื่อน ระวัง อย่ารีบจ่ายสตังค์เนี่ย ระวังเพื่อนอย่ารีบจ่ายสตังค์ วัดระฆัง หายากที่สุดเพื่อน นี่เนื้อ เนี่ยการปาดเพื่อนดูในการปาด เนี่ยเส้นตอกหรือของมีคมเนี่ยเป็นบั้งเนี่ยแต่ต้องเป็นบั้งยุคโบราณล่ะ ต้องบั้งก็ต้องละลายผ่านมา100 กว่าปีแล้ว บั้งเขาละลายไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นบั้งคมคม กริบกริบสวยๆ เป็นดูเป็นของใหม่เนี่ยของ100 กว่าปีเป็นบั้งยุคโบราณเนี่ย แล้วก็เนื้อผลมะกอกสุกเนี่ยเป็นผลมะกอกสุกกับเพื่อนเนี่ย เป็นเนื้อผลมะกอกสุก เนี่ยเป็นเนื้อที่แยกเสร็จเด็ดขาด จากพระเกจิยุคหลังๆเนี่ยเนื้อผลมะกอกสุก เนื้อในโทนใกล้ๆกัน เนื้อผลมะกอกเนื้อ ขนมตุ๊บปั๊บ เนื้อขนมเทียนอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยมองดูเป็นขนมตุ๊บปั๊บเป็นอะไรเนี่ยเพื่อนดูมองเป็นขนมตุ๊บตับเพื่อนเนี่ยเป็นถั่วตัด เนี่ยเพื่อนดูถั่วตัดเนี่ยดูเป็นถั่วตัด เนี่ยเพื่อนดูเป็นถั่วตัดเลยวัดระฆังอ่ะ ที่เขาดูท่านครูบอกเป็นขนมตุ๊บตับเป็นถั่วตัด วัดระฆังเนี่ย คล้ายๆเป็นถั่วตัดเลยเนี่ยเป็นทีเด็ดทั้งนั้นเลยทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆัง ขอให้เพื่อนดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อ ดูธรรมชาติ เนี่ย วัดระฆังเนี่ย อีก100 ล้านปีอีกล้านล้านปีก็ไม่มีสิทธิ์ทำ เทียม ไม่มีใครทำเทียมได้หรอกพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยที่ผมบอกว่ายัง หายากที่สุดในโลก ของเก๊อย่ามาคุยเลย เนี่ยพระเกจิท่านยังมาไม่ถึงเลยของเก๊ อย่าหลบไปได้เลยของเก๊หลบไปเลย พระเกจิท่านยังมาไม่ถึงเลยเนื้อ เนี่ยวัดระฆังท่านไปไกลสุดขอบฟ้า พระเก๊อย่าได้เข้ามา เนี่ย ยังห่างกันฟ้ากับดินเลยพระเก๊ เนี่ยเพื่อนไปดูเนื้อก่อนนะเพื่อนก่อนจ่ายตังค์ดูเนื้อ ดูเนื้อแล้วเพื่อนต้องดูพิมพ์ เนี่ย พิมพ์ใหญ่นี่พิมพ์ใหญ่ดูพิมพ์ให้ถูกให้สวยงาม ดูการตัดขอบสมัยยุคโบราณเนี่ย ดูการตัดสมัยการปาด เนี่ยการปาดสมัยโบราณเพื่อน เนี่ย การปาดสมัยโบราณแล้วก็ดู ธรรมชาติริ้วร่องรอย ใบนี้แหละเพื่อน เป็นใบที่เพื่อนควักตังจ่ายเลยนะแล้วกลับบ้านเลย บอกใบประกันไม่เอา เนี่ยเอาวัดระฆังกลับบ้านเลย ใบประกันไม่เอาใบประกันไม่ต้อง เนี่ยเพื่อนดูดิ นี่ใบประกันไม่ต้องจ่าย500เนี่ยใบประกันไม่เอาเอาวัดระฆังอย่างเดียว เนื้อขนมตุ๊บตับเพื่อนดูดิ ขนมตุ๊บตับ เป็นสิ่งที่ท่านบรมครูท่านยุคเก่าๆท่านเห็นท่านได้ศึกษากันมา ได้เขียนมาเป็นตำราท่านเห็นกันมาแล้วในช่วงยุคนั้นละ ก็มีในตำนานกัน ในหนังสือที่ลงกันเป็นหลักร้อยร้อยองค์ ผมเห็นเป็นหลักร้อยนั่นแหละ เซียนใหญ่บอกว่ามีไม่เกิน 3,000 เซียนใหญ่พูดนะ ผมบอกว่าคงไม่ถึงอ่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นจะมีเป็น ล้านล้านได้ยังไง ให้ระวังนะเพื่อน เนี่ย เรา อย่าไปเสียรู้คนนะ เนี่ยอย่าไปเสียรู้คน วัดระฆังเป็นสิ่งที่หายากที่สุด แล้วก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่สุดละเป็นใบประกันขั้นสูงสุด เนี่ย ใบประกันขั้นสูงสุด เนี่ยที่ใครก็ไม่สามารถทำขึ้นมาได้ใบประกันอันนี้ จะมาเขียนใบประกันขึ้นมาลอยๆไม่ได้วัดระฆัง เนี่ย ครับสวยๆก็ไม่ได้ เนี่ย เพราะฉะนั้นวัดระฆัง ช่องนี้ช่องเดียวเพื่อน พูดคนเดียว มีคนเดียวแต่มีเพื่อนเข้ามาดูนะ เนี่ยเข้ามาดูเยอะมาดูซ้ำนะ มาดูซ้ำหลายคน เพื่อนเขาเชื่อ ขอให้เชื่อเถอะเพื่อนไม่มีการหลอกช่องนี้ แล้วให้เพื่อนไปดูที่อื่นด้วย นี่ดูที่อื่น ดูที่อื่นประกอบดูที่อื่นประกอบ เราไม่ไปยุ่งไปก้าวก่ายที่อื่น นี่เนื้อวัดระฆังแล้วก็ดูที่อื่นประกอบ แล้วก็มาดูที่นี่ วัดระฆัง เนี่ย เป็นการทำบุญให้หลวงพ่อ เนี่ยสมเด็จจารย์โตนะพระของท่านเนี่ย ผมย้ำเลยว่า ไม่มีใครทำเทียมได้ เนี่ยให้ย้ำเลยให้รู้เลยสมเด็จโตท่านจะได้รู้เลยว่าพระของสมเด็จโตอ่ะอ๋อทำเทียมไม่ได้นี่ เห็นอย่างนี้แล้วก็ทำเทียมไม่ได้ เป็นลิขสิทธิ์ เป็นเอกสิทธิ์ลิขสิทธิ์เฉพาะองค์เลยเนี่ยใครทำเทียมไม่ได้เนี่ยเนื้อพระสมเด็จ เนี่ยทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อทั้งธรรมชาติ เนี่ยเพราะฉะนั้น จุดประสงค์หลักเนี่ย ต้องการไม่ให้ใครเสียรู้คนแล้วก็ ให้คนทั้งโลกได้รู้ พระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระที่หายากที่สุดมีน้อยแล้วก็ ไม่ทำเทียมไม่ได้ เนี่ย คนทั้งโลกต้องรู้จักวัดระฆังขอโชคดี